สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ วันนี้ตอนเย็นๆนะฮะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ เราพามาดูสวนยางนะกำสวนที่เละนะฮะ ก่อนหน้านี้แทบจะเป็นยางหน้าตายเกือบทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้ก็คืนมาแล้วนะฮะ ต้นใหญ่มันก็ถือว่าได้เยอะนะฮะ กับยางห้ามีดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับเนี่ย มาดูใกล้ๆนี้ก็ได้อะมาดูสภาพนี่ลูก เห็นไหม แทบไม่มีชิ้นดีเลย ตอนเย็นๆนะครับ ยางเละๆนะฮะ อย่างเงี้ยยังมีน้ำยางได้นะฮะ เอฟ ซี ดูแล้วกันนะครับ ถ้าต้นใหญ่มันก็จะได้เยอะนะฮะ ดู ดูสภาพ เป็นยางทับเปลือกแล้วนะฮะ ยังได้ขนาดนี้นะครับ ดู เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ได้ลูกว่ามันสภาพไม่ดีมาก อ้อมต้นก็ได้หนูอ้อมต้นก็ได้ลูก อย่าลืมนะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น ถ้าเปรียบเป็นอาหารคนก็ เป็นนมเปรี้ยวนะฮะเอ้ย ถ้าเปรียบเป็นอาหารคนนะฮะ เป็นเหมือนนมเปรี้ยว เป็นวิตามินนะฮะ วิตามินรวมนะฮะ มันจำเป็นนะฮะ ถ้าแก่ตัวไปมันก็จะขาดนะฮะ เหมือนต้นไม้นะฮะ แก่ตัวไปก็จะขาดนะฮะ ขาดน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น การใช้ก็สำหรับ ต้นยางก็ สามฝาต่อน้ำนะฮะ สามฝาต่อน้ำ มือบางลูก มือบางกล้องนะฮะ สามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะ ฉีดพ่นสองถึงสาม อ่า สามครั้งแรกนะฮะ ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะฮะ ครั้งที่สี่เป็นต้นไป สองถึงสามอาทิตย์ต่อครั้งก็ได้นะครับผม วันนี้มีลูกสาวมา มาถ่ายให้นะฮะ น้องมีน ดูพ่อแกะดูฮะ ยางหน้าตายนะแกะ ตอนนี้มันเปลือกร่อนเปลือกแตกนะฮะ มันจะเป็นยางหน้าตายซะเยอะนะฮะ สำหรับสวนของนกำ เป็นสวนของผมเองนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันมันปูดออกมาเห็นไหมฮะ มันปูดคือรอยบาดนะฮะ เจาะตรงไหนก็จะมีน้ำยางหมดนะฮะ ไปดูต้นอื่นด้วย แล้วก็อีกอันนึง ถ้าเราสำหรับการบำรุงนะฮะ ปุ๋ย อ่า ถ้าเปรียบปุ๋ยเป็นอาหารคนนะฮะ อาหารหลักก็คือข้าวปลาอาหารนะฮะ ถ้าเปรียบเป็นพืชก็ปุ๋ยเคมีนะฮะ ปุ๋ยคอกนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีก็ควรจะใส่นะฮะ สองถึงสามครั้งนะฮะ ต่อปีนะฮะ ต้นฝนกลางฝนปลายฝนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะฮะ ปุ๋ยคอกก็ควรจะใส่ปีละครั้งนะฮะถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ หนักดูนะ เห็นไหมดูสภาพต้นยางแต่ละต้นนี่ครับ โอ้น้องมีนไปดูต้นนู้น จะให้ดูต้นที่มัน เละจริงๆนะฮะ แต่ยังสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับตรงนี้กลับไปทางนู้นลูกนี่ก็จะให้ เอฟ ซี เขาดูตรงนี้ ให้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร นะฮะเนี่ยนะครับ ดูหน้าพ่อเลย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆก็ได้ลูก เทียบหน้าพ่อกับผิวตัวเนี้ย เนี่ย ดูนะฮะ อืม ดูผิวตรงนี้นะครับ ยางหน้าตายนะครับ ยางทรุดโทรมเนี่ย ตัวนี้อีกนะครับ เนี่ยเนี่ย ดู มาทางนี้เลยลูก มาถึงตรงนี้ ต้นนี้ยังออกเนี่ยคิดดูถ้ายาง เอฟ ซี ยางปกติดีเห็นคลิปนี้แล้ว ต้องลองฮะของนี้ต้องลองอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะฮะ ต้องลองก่อนนะฮะราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรหนึ่งขวดนะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะฮะน้องมีนดูตรงนี้ลูกนี่ อ่าเห็นไหมรอยตัวนี้นี่นี่มือพ่อเนี่ยเรา ใกล้ๆเนี่ยเออโอ้โหดูดูดู เห็นแล้วแบบ เป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์ใจมากเลยนะครับกับสภาพยางดู แต่ละต้น ดูนะฮะตอนนี้กำลังจะมืดแล้ว โอเคครับจบตัดจบที่คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ